ปั้นหยานะคะเป็นเด็กที่ชอบเข้ากระเป๋ามากแล้วเราก็มีกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋า Under Armour กระเป๋ากีฬาเราจะมาลองดูว่าหยาเนี่ยจะเข้าทุกกระเป๋าที่เราบอกให้เข้าไหมเพราะว่าอันนี้มันใบเล็กมาก
อะไรอ่ะแกล้งลูกเราเหรอแกล้งลูกเราเหรอ
มันแคบมาก ไม่ใช่เราจะทดสอบว่าหยาเนี่ยเป็นคนชอบเข้ากระเป๋าจริงไหม หยาชอบแบบเข้าแทบทุกกระเป๋าเลยเวลาบอกให้เข้าอะไรก็จะเข้าจริง
จริงเหรอ ถุงพลาสติกได้ไหมถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกไม่ได้มันไม่เป็นกระเป๋าปั้นหยา
กระเป๋า บางๆเนี่ยเหรอ
อ่าลองดูดิว่าจะเข้าไหมปั้นหยาเข้ามาในนี้หน่อย เท้าเข้าไหมเข้ามาในกระเป๋าใบนี้ได้ไหมคะ เข้าได้ไหม ลองมุดเข้าไปสิอ่ะอ่ะ
ยกสูงๆหน่อยได้ป่ะ
มุดเข้าไป เข้าได้ไหม ลังเลอยู่นะคะว่าจะเข้าไม่เข้า ปั้นหยาเข้า ของมันเยอะเปล่า ปั้นหยาเข้ากระเป๋า ของเยอะหนูเข้าไงเนี่ย เอาออกออกออกอ่ะเข้าได้ยัง เข้าได้ยัง ปั้นหยาลองเข้ากระเป๋าใบนี้สิคะ อ๋อ
หมาอะไรชอบอยู่ในกระเป๋า ทำไมถึงชอบอยู่ในกระเป๋าอ่ะพี่
ถามจริงๆก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาจะพาไปข้างนอกอ่ะต้องเข้ากระเป๋าก่อนถึงจะได้ออกบ้าน เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบว่าหยิบกระเป๋ามาปุ๊บก็จะได้รู้แล้วว่าจะได้ไปเที่ยว ก็เลยติดนิสัยตั้งแต่ตอนเด็กมา ว่าจะรีบเข้ากระเป๋าถ้าไม่เข้ากระเป๋าจะไม่ได้ไปเที่ยวกับแม่ จะไม่ได้ออกบ้านกับแม่
แล้วจะไปไหนหยาตอนเนี้ย
อยากจะไปไหน อยากลองกระเป๋าใบอื่นไหม นะ ลองใบเล็กสิมันอยากไปเที่ยวกัน หนูจะเข้าใบนี้ อ่ะเข้ามา อันนี้ไม่ได้อันนี้เขียน อยากเข้าใบนี้สิ มันเล็กอะ
<laughs> มองหน้าไหมหยา ไม่เข้าเหรอหยาเขาจะไปเที่ยวกันแล้วเนี่ย
มันเข้าไม่ได้อะแจหนูพยายามจะเข้าแล้วอะมันเล็กเกินไปสำหรับหนู เอากระเป๋าใบอื่นมาให้หนูได้เปล่าอันนี้เข้าได้ นี่รีบเข้าเลยรีบเข้าเลย มีกลิ่นใครไม่รู้อยู่ในนี้ แม่ต้องเอาไปให้ไอ้แป้งเอาข้าวจีเข้าไปแล้ว
ข้าวจี่ข้าวแป้งอะไรเรา
เนี่ยหนูหนูได้กลิ่นยาย
กินตัวเองแหละ
ไม่ใช่หนูว่าไอ้แป้งไอ้ปูแหละ
คิดนานอ่ะ
ลองคิดก่อนสิยายไม่ใช่อยากเข้าอยากเข้า
ไม่มีกระเป๋านี่กระเป๋าหยาไม่มีใครเข้า
มันก็เข้าหนูได้กิน จริงเลย มันมีกลิ่นใครไม่รู้อยู่ในนี้
หมาอะไรถอยหลังได้ เข้าไป
ไม่ยายมันมีกลิ่นคนอื่นแม่ไปใส่คนอื่นมาแล้วแม่ก็ยังไม่ได้ซักทำความสะอาดให้หนูเพราะฉะนั้นหนูจะไม่เข้าไปปะปนกับกลิ่นของคนพวกนั้น
โอ้โห ราชนิกูลมาก กินพี่แจงใช่แล้วล่ะพี่แจงเข้ากระเป๋าหนูทำไม
มันมีกลิ่นตัวอื่นนะให้หนูเข้าไปได้ไง หนูไม่เข้าหรอก เดินหนีเฉยเลยอะ
ตอนนี้หลอนแล้วนะครับ
นึกว่ามีอีกตัว ได้กลิ่นตัวอื่น อยากเข้าดูดิมันเข้าไปแล้วมันก็ถอยหลังมาเข้าไปนี่เข้าไปนี่
หนูไม่ไปแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่มีที่กระเป๋าให้เข้า
หยาเขาก็เข้ากระเป๋าเขาสิเขาก็มีกระเป๋าเขาหมดอ่ะลูกหยาสีน้ำตาลกระเป๋า
หนูจำได้วันแรกมันไม่มีกระเป๋า แม่เอากระเป๋าหนูเนี่ยไปใส่มันยายไม่ต้องมาพูด
ใส่ได้ไง
แม่ซื้อไปทีหลัง ตอนนั้นมันยังตัวเลขอยู่ ต้องพูดหนูรู้เรื่องหมดแหละ ทำไมกระเป๋าหนูไปใช้แล้วไม่ซัก
ต้องซักอยู่แหละปกติกระเป๋าหมาไปใช้เนี่ย
กลิ่นตัวอื่นติดเต็มเลย
งั้นก็กระเป๋ายกคนอื่นเขาจบ
แม่ไม่อะ
หยาก็มีกระเป๋านะไม่ต้องร้อง ร้องทำไม ไม่กระโทษกระโทษพี่แจงนู่น
อะไรอ่ะ
รู้ใช่ไหมคนไหน พี่แจงอ่ะ เออถูกคนแล้วถือกล้องชัดเจน
ปกติก็เดินเข้ากระเป๋าทุกครั้ง แล้วก็ไม่เข้าซะงั้นเพราะมีกลิ่นตัวอื่นเนี่ยนะหยา
ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม หนูขอพูด ว่า หนูจะไม่เข้ากระเป๋าใบนี้จนกว่าจะมีคนทำความสะอาดให้หนู
เรื่องมาก แซวได้ไหม ไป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 
บ๊ายบาย เราต้องยึดมั่นความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะทุกคน